ทำเลดีเฟอร์นิเจอร์ครบ อย่างวันนี้นะคะแจมมาอยู่กันที่โครงการเดอะนิชลาดพร้าว สี่สิบแปด เริ่มกันที่ห้องนั่งเล่นกันเลยค่ะ ขนาดกว้างขวางมากๆ เฟอร์นิเจอร์ครบ ทีวีที่เราให้นะคะ บอกได้เลยว่าขนาดกำลังดีดู Netflix ได้แบบเพลินๆเลย และในส่วนของครัวนะคะ ครัวของเราจะเป็นแบบ built-in เครื่องซักผ้าให้แบบขนาดใหญ่จุใจ มีไมโครเวฟ แล้วก็อ่างล้างจานแบบพร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ มาต่อกันที่โซนห้องนอนกันค่ะ เตียงขนาดใหญ่พร้อมเครื่องนอนให้แบบใหม่เอี่ยมเลย มาพร้อมกับเตียงขนาด ห้า ฟุต และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ แถมเครื่องนอนแบบครบชุดเลยค่ะ ยังไม่พอแค่นี้นะคะ เรายังมีเครื่องฟอกอากาศให้ด้วยนะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็สะอาดแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นในตัวเลย และทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ และสำหรับใครนะคะที่สนใจเข้ามาดูห้องหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อได้ตามที่ขึ้นด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ